สวัสดีครับ พอกับจอดน้องบานครับมื้อนี้จอดน้องบานจะสิพามาเข้าตอกครับผม ตอกใต้ติวครับ พอดีมีเวลาว่างก็ได้ได้เฮ็ดเส้นตอกเอาไว้ครับ แต่ที่เข้าเสร็จไปแล้วสองคู่เป็นตอกติวครับมื้อนี้เข้าตอกใต้ติว ตอกใต้ติวให้เบิ่งครับผมว่าเป็นจังไดแบบละเอียดครับผมเบิ่งเส้นตอกครับผม เส้นตอกเราไว้ย่างเงียบย่างเนียบเลยครับช่วงให้เบิ่งก่อนครับ อืม ใต้ติวเลยครับเนี่ย ป้อนครับเบิ่งนี่ติง อ่อนดีครับผม เดี๋ยวจะเขาให้เบิ้งครับแบบละเอียดครับผมตอกใต้ติวจอดน้องบานครับผม ก่อนอื่นเราก็ต้องมีแกนนะครับ แกนกลมๆม้วนๆทั้งทีนะครับ ตอก ของจอดน้องบานนี่ประมาณเดี๋ยววัดให้เบิ้งเลยครับ เส้นตอกนี่ประมาณ สามสิบเก้าเส้นครับผมวัดตลับเมตรสามสิบเก้าเส้น เส้นตอกสามสิบเก้าเส้นแกนกะ แกนตอกกับประมาณ สามสิบเส้นครับแกนตอกสามสามสิบเส้น เอามาเบิ่งไปน้ำกันเลยครับ สำหรับ ตอกใต้ติวจอดน้องบานครับผมก็เรื่องเก่าเอาแกนนี่แหละครับขึ้นมา บวกกับหนังยางครับผม เข้ากับใส่หนังยางซอยคือเขาละครับ เขากะคล้ายๆกันละครับคือกันนั่นละสำคัญเป็นเส้นตอก เส้นตอกนี่แหละครับสำคัญเฮาเราเราเนียนๆเราดีๆกิ๊บกิ๊บมันกระดังมวนนะครับ กระดาษทรายถู เดี๋ยวขอเบิ้งนะครับ ครับผม สำหรับห้องแรกนี่เฮาก็เลี่ยงเลี่ยงไปเลยนะครับเลี่ยงไปตามเส้นแกนตอกครับผมเลี่ยงเส้นตอกไปตามแกนตอก ให้มันเต็มวงครับผม จากเส้นกระทางมันครับห้องแรก สำหรับของตอกใต้ติวจอตรงบัตรมือนี้เลี่ยงเลี่ยงได้หาเส้นครับผม เลี่ยงซูมหาให้เบิ่งครับ อ่านี่นี่เห็นมันเต็มขอบวงครับเห็นกลมๆทีแล้วครับ แล้วเขาก็มัดครับผม มัดบ่ต้องมัดแน่นคือเก่าแล้วครับ มัดพ่อมัน ของแรกเขามัดบ่ต้องมัดแน่น มันจะได้ปรับเส้นตอก นำครับของสุดท้ายเขาค่อยมัดแน่นคือเก่าแล้วครับ โอเค อืม เขาเพิ่งมัดแน่นเขากระจับเส้นตอกไม่เลยครับผม จัดให้มันกลมๆนะครับ มาแล้วเขาก็ เกี่ยวเลยครับ เขาจัดให้มันกลมๆ เขาก็ไล่เสียกขึ้นไปเลยครับนี่ พอแต่มันจัดระเบียบได้แล้วเขาก็ไล่หมุนหมุนไปครับ หมุนเสียกไป ไม่ต้องวัดแดนแห้งก็ได้ครับผมของแรกเขาเห็ดลุ่มรวมไว้พอเขาจะได้ปรับเสียงเสียงมันจะได้ดีครับผม ห้องแรกของจอดน้องบ้านนี่สิเอา ตลับเมตรมาให้เบิ่งครับผม ห้องแรกของจอดน้องบ้านนี่จะว่า จาก อืม จากก้นเจียนนี่นะครับก้นเจียนยาวขึ้นมาประมาณ สิบเจ็ดเส้นครับผมห้องแรก ออกประมาณสิบ สิบเจ็ดเส้น ประมาณนี้ครับผมสิบ สิบเจ็ดเส้นครับผม โอเคครับห้องแรกออกสิบเจ็ดเส้นครับผม ได้หอสิบเจ็ดเส้นแล้วห้องกับ ขอดแล้วครับ ขอดมัดคือเอาครับผม มัดหนึ่ง มัดพอมันอยู่ๆนี่ครับของแรกครับว่าได้มัดอย่างแห้งดอก อันนี้ทั้งยางเขาก็หูดออกครับผม แล้วก็เบิ้งเสต่อครับผมจัดให้มัน ให้มันเลี่ยงเสต่อให้มันเข้ากันพอดีครับผม เสต่อเข้ากับเบิ้งมัน ดีดแตงจักน้อยครับผมแตงให้มันให้มันบานครับ เป็นยังไงมันจะบานดีบ่มันจะขี้กันบ่ครับ นี่เห็นมันบานไว้จังซี่ครับห้องแรกนี่เขาบ่ต้องทักเขาบ่ต้องแต่งต่อกันเลยครับห้องแรก ทำนี่แหละครับ เดี๋ยว เข้าห้องต่อไปห้องที่สองให้เบิ่งเลยนะครับ ครับผม ห้องแรกนี่ครับเป็นแบบนี้แหละครับ ต่อไปห้องที่สองนี่ใส่ยางสองเส้นครับผมใส่ยางคอยจับครับผมสองเส้น เขาก็เลี้ยงไปคือเก่าแล้วครับเลี้ยงเส้นตอกไปคือเก่าอ้อมวงคือเก่าแล้วครับใส่ยางเข้าไป ครับผม ว่ามีหยังมากมายครับผม เส้นตอกมาเขาก็สอดเข้าไปในยางคือเก่าครับผมสอด เบิ้งเบิ้งสันตอกไล่ตอกนำด้วยครับ เอาหันไล่ตอกสันตอกให้มันไปไล่เดียวกัน คันมันไปไล่เดียวกันมันก็กระจิกค่อยสิแมนแหละครับแจงมวน คันมันไปคนละไล่มันก็สีตอกมันก็สีบ่เข้ากันบันไดครับมันสิบาน อันนี้เป็นตอกใต้ติว ตอกใต้ติวนะครับเป็นตอกไล่แข้งก็เป็นอีกแค่นึงครับเป็นตอกเนื้อไล่แข้งก็สิมีแต่เนื้อ อันนี้เฮาเฮาใต้ติวเป็นตอก ว้าไล่เปิ้ก็ได้ครับผม เพราะว่าติวมันเป็นปาดออกเปียกมันเนาะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลี่ยงตอกให้ก่อนเด้อครับมันสิยาวโพดครับ โอเคครับห้องที่สองเขาก็ เลี่ยงให้มันกลมๆมาทีแล้วครับ นี่ครับขอไปให้มันกลมๆเราจะเขียนให้เบิ่งก่อนครับ เขียนตอกคือเก่าแล้วครับ ห้องที่สองนี่ก็เห็นแน่นจักน้อยครับผม เขาก็จะค่อยจัดตอกอีกเช่นหนึ่งครับผมจัดตอกอีกเช่นนึงให้มันให้มันเข้ากันทุกเส้นนะครับ ไล่ไม้ทุกเส้น แหน่งจักน้อยนะครับ เขาก็หวดยางนี่ลงมาครับหนังยาง เขาก็เขี่ยวลงมาไล่เข้ากับไล่เส้นตอกแล้วครับ ครับ ของที่สองนี่ขันมันเขาก็ซ้อนสองเส้นครับผม ของที่สองนี่ เขาก็ซ้อนสองเส้น คือเก่าครับผมเขาก็เกี่ยวเสียกลงมาคือเก่าครับ แต่ว่าเกี่ยวเขาก็ไล่น้ำ ต่อกันไหนมัน บ่ขี้กันหรือว่าต่อได้มันห่างผลเขาก็อยู่ใส่ครับผม ครับ เขาก็ไล่หมุนทีละครับ หมุนเกี่ยวลงมา ครับ ครับผม เฮาก็เบิ่งหม้องนี้นำครับอันไหนมันอันไหนมันห่างผมเฮาก็อยู่อยู่ใส่ให้มันบ่ห่างล่ะครับนี่อยู่อยู่ใส่ เบิ่งว่ามันชี้กันบ่นี่ ครับผม สำหรับห้องที่สองนี่ จาก ห้องที่สองนี่จากแกนกอแกนตอกนี่ขึ้นมาเด้อครับสำหรับจอน้องบานนี่สิเอาประมาณ ห้องสองนี่ สิบสองเส้นครับผม เอาสิบสองเส้นครับ จากแกนตอกขึ้นมาสิบสองเส้น ขันเราสิบสองเส้นแล้วเราจะบีบบีบเขาครับ อันนี้ให้นานจักน้อยครับห้องสองนี่ แล้วก็มัดที่เขาแล้วครับ สอง โอเค อย่างห้องโหดออกครับผม นี่โหดออกเลยครับ หลังจากเข้า วัดได้ระยะแล้ว จากนี่ครับมานี่สิบสองเส้นของที่สองครับผมสำหรับจอดโรงพยาบาล จากแกนต่อมานี่สิบสองเส้น นี่แหละครับ อันนี้เขาก็มาจัดเส้นต่ออีกเส้นหนึ่งครับ วิธีจัดต่อเข้ากับนี่ครับ เข้ากับเบิ่งว่ามันชี้กันบ่มันห่างบ่ เขาก็จัดเสียกมาสี่ครับผม ดึงเข้ามาแต่งต่อครับเพื่อน แต่งมันให้มันบ่ให้มันบ่ขี้กันนะครับ มันเสียงมันค่อยสิดังดีครับผม แต่งออกทีละเส้นคือเก่าแล้วครับ กลางออกมาสีเขาก็ เสียคล้องเข้าไป ให้มันครบวงมันแหละครับ จัดไปนำครับว่าได้มันขี้กันบ่ ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับอย่าฝ่าวครับใจเย็นๆเฮ็ดไป มันก็สิ งามเขาดีครับคันเราเฮ็ดฝ่าวหลายมันก็บ่บ่ได้กันปานใดครับค่อยๆเฮ็ดไปใจเย็นๆนี่ครับแป้งตอกมาเดี๋ยวมันก็จะเป็นบานๆนะครับ อืม อ่อนดีครับตอก นี่ห้องที่สอง เขาก็มัดคือเก่าครับผม มัดแล้วก็เกี่ยวออกมาเลยครับ ห้องที่สามที่สามนี่เราก็ใส่ตอกแข็งจักหน่อยครับผม ห้องที่สามนี่ใส่ตอกแข็งจักหน่อย ครับผมแต่เขาห้องที่สามเลยครับห้องเขาต่อไปเลยครับใส่อย่างนางอย่างสองเส้นคือเก่าครับผม นางอย่างจับซอยคือเก่าครับผมก็เฮาก็เลี้ยงไปคือเก่านั่นแหละครับ เลี้ยงเส้นตอกไปคือเก่า หลอบวงคือเก่า สอดไว้ในหนังยางแหละครับ มันจะง่ายครับง่ายง่ายต่อการจับ ห้องสุดท้ายนี่ก็แข็งจักหน่อยครับตอก สุดท้ายเขาก็เลี่ยงไปคือเก่าแหละครับจัดตอกไปน้ำ อืม หนังยางนี่ก็ซอยจับเส้นตอกไว้ดีครับหนังยางครับบ่มีหนังยางเฮาก็จับเลี้ยงยากครับมัดยากครับ มีหนังยางเฮาก็ ซอยได้อีกแรงหนึ่งครับผม นะครับเส้นแข็งๆจักหน่อย เลี้ยงมันเต็มรอบวงคือเก่าแล้วเด้อครับใส่เข้าไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะเต็มครบครบวงครับผม โอเคครับผม ใส่มันครบวงเขาก็แท็ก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  จัดระเบียบมันละครับ จัดระเบียบมัน ให้มัน บ่ขี้กันครับจัดระเบียบมันบ่ขี้กัน อันไหนมันห่างอันไหนอันไหนมันห่าง อืมมันห่างเขาก็ บีบเขาครับแต่งเขา เลียนมาเลียนเลียนมันมาครับผม ครับผมอันไหนอันไหนมันห่างเขาก็เลียนมันมาเบิ่ง เบิ่งวงมันครับ โอเคครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตเคี่ยนก่อนนะครับเดี๋ยวเคี่ยนเราจะออกมาให้เบิ่งอีกเทียนึงครับผม ครับผมของที่สามนี่ห้องกระมัดแหนนจักน้อยด้วยครับของที่สาม เอาให้แหนนจักน้อยครับผม พอได้มัดแหนนแล้วเราก็ เคี่ยนเลยครับ เคี่ยนลงมาคือเก่าล่ะ สู้มือบอกกอง อ่าให้มันกลมๆ ของที่สามนี่ จากแกนขึ้นมาด้วยครับ ของจอตรงบ้านเอาฮอตเก่ากับพ่อครับผมเก่าเส้น เก่าเส้น จากแกนขึ้นมาเก่าเส้น ครับผมโหดหนังยางมาไว้ประมาณเก่าเส้นซ้ำเฮาสิเอาแล้วครับ เขาก็แต่งตอกมาเลยครับอาทิตย์นี้ แต่งมาเลยครับ หมุนมาหมุนได้มันอามันห่างเขาก็บีบเขาครับนี่มันห่างสิ เขาก็บีบเลียนตอกเขามา ตัดตอกเข้ามาครับผม เอาแต่ขออนุญาตจัดตอกแป๊บนึง โอเค ตัดให้มันได้ก่อนนะครับ เคี่ยนได้ครับวันนี้เคี่ยนมา ผมมาได้มากันก็ได้ โอเคครับผมแรงได้แล้วครับเรียงไม้ใช้กันนะ โอเคครับผมมัดแน่นๆ ถ้าได้แล้วก็หมุนมาครับหมุนมาหมุนมาคือเก่าเก่าเส้น หมุนมาเลยครับ หมุนมาเลยครับ วัดเบิ่งอีกเทียหนึ่งเก้าเส้น ของสุดท้ายเอาเก้าเส้นครับองค์จอตรงบานเก้าเก้าเส้น โอเคแค่นี้นะครับ เราก็เคี่ยนในนั้นเลยครับมัดในนั้นเลยครับ ของสุดท้ายแล้วดึงตึง พอของสุดท้ายแล้วเราเอาแน่นๆครับผม แค่นึงก็นะมันอยู่อยู่ โอเคครับผม ตัดเสียกก่อนเลยครับ ครับผมนี่ก็เสร็จแล้วครั้งหนึ่งครับผม ครับผม อันนี้เขาก็ ทาเทปเชียนเลยครับนี่แหละครับเสร็จแล้วครั้งหนึ่งเขาเฮ็ดอีกครั้งหนึ่งครับ มันเข้าคู่กันครับผม เดี๋ยวเขาขาก็ไปเลยนะครับ ครับผม เข้ากับ เก็บถ่ายครับผมเก็บถ่ายนี่นะได้ครั้งหนึ่งแล้วครับ ครั้งหนึ่งแล้วครับเมื่อปลายตัวครับผม ว่าที่สั้นกระดังครับ ต่างดิ้นทุกเสียนครับนี่ปลายตัว เฮ็ดแบบนี้อีกครั้งหนึ่งครับผมกับมาเขาคู่กันเรียบร้อยครับเดี๋ยวเฮ็ดเราจะเขาคู่ให้เบิ้งด้วยครับผมรอที่ตามเบิ้งครับผม ครับผมกับเข่าขางที่สองเรียบร้อยครับผม เข่าสองขางเรียบร้อยครับผมเขากับมาเข่าคู่ ฟังเสียงครับ ตอกนี้ดินทุกเทียนนี่เลยครับตอกอ่อนดินทุกเทียน ครับสำหรับคลิปนี้กับว่ามีอย่างครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่องจอดน้องบานครับผมสวัสดีครับ